หกสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
กรมการพัฒนาชุมชนเป็นภาคส่วนหนึ่งที่ดำเนินการเรื่องการขจัดปัญหาความยากจน โดยใช้กระบวนการศึกษาชุมชนและสร้างการมีส่วนร่วม ด้วยการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หรือโครงการกขคจ โครงการนี้เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบัน โดยมีเป้าหมายเป็นครัวเรือนที่ตกเกณฑ์รายได้ข้อมูลจปฐ หรือข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน ด้วยการสนับสนุนเงินทุนไปประกอบอาชีพเพื่อมีการเพิ่มรายได้ และพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น และเพื่อสนับสนุนนโยบายการแก้ไขปัญหาความยากจน ซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญที่รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยให้ความสำคัญ และมุ่งแก้ไขให้หมดไป โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน หรือโครงการกขคจ เป็นการสนับสนุนเงินทุนให้หมู่บ้าน แล้วมอบอำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบให้องค์กรประชาชนในหมู่บ้าน เป็นผู้บริหารจัดการเงินทุนให้หมุนเวียนอยู่ในหมู่บ้านตลอดไป โดยสนับสนุนเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพให้แก่ครัวเรือนเป้าหมาย หมู่บ้านละ สองแสนแปดหมื่น บาท โดยไม่มีดอกเบี้ย และมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน เป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนตรวจสอบและติดตามการดำเนินงานโครงการกขคจ ให้มีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามแนวทางปฏิบัติที่กรมการพัฒนาชุมชนส่งเสริมสนับสนุน รวมทั้งป้องกันมิให้เกิดกรณีความเสียหายเกิดขึ้น โดยไม่ขัดหรือแย้งกับระเบียบทางราชการ และเป็นไปตามระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยการใช้จ่ายเงินและการบริหารโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
บ้านฮวกหมู่ที่สี่ตำบลแสนทองอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านได้รับงบประมาณจัดสรรจากกรมการพัฒนาชุมชนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนกขคจเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่จำนวนเงิน สองแสนแปดหมื่น บาทเพื่อให้ครัวเรือนเป้าหมายยืมไปประกอบอาชีพส่วนใหญ่จะกู้ยืมไปประกอบอาชีพปลูกพืชผักสวนครัวปัจจุบันมีเงินกองทุนโครงการกขคจจำนวนเงิน สามแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทผลสำเร็จในการดำเนินงานโครงการหนึ่ง กองทุนกขคจบ้านฮวกมีจำนวนเงินหมุนเวียนเพิ่มขึ้นทำให้ครัวเรือนมีเงินทุนกู้ยืมเพิ่มขึ้น สอง สร้างโอกาสให้ครัวเรือนที่ขาดเงินทุนไปประกอบอาชีพมีทุนในการประกอบอาชีพ สาม ครัวเรือนมีการใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตขยันประหยัดและอดออม สี่ มีครัวเรือนต้นแบบหมู่บ้านกขคจที่นำเงินยืมไปใช้ในการประกอบอาชีพประสบผลสำเร็จเช่นปลูกข้าวโพดเลี้ยงสุกรปลูกยางพาราเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูดำเป็นต้น ห้า คณะกรรมการกองทุนกขคจหมู่บ้านมีการบริหารงานอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาล
พ่อชื่อนายบุญตันธรรมศิริอายุเจ็ดสิบหกพ่อกู้เงินปีแรกมาสองหมื่นบาทปีนี้กู้ไปสองหมื่นบาทก็ไปซื้อกายางมาซ่อมแซมเงินส่วนนี้บางครั้งก็ไปซื้อปุ๋ยด้วยตั้งเขานาดีมากที่พอสมควรเนาะ
พ่อชื่อนายบัวธรรมสลีครับอายุหกสิบเก้าปีครับปีนี้พ่อกู้เงินมาสองหมื่นบาทพ่อเอาเงินสองหมื่นบาทเนี่ยไปลงทุนทำไร่ทำสวนข้าวโพดกับยางพาราครับขายของได้เงินคืนมาดีขึ้นดีที่สุดเลยครับปีนี้มีรายได้เพิ่มขึ้นซื้อปุ๋ยเอาไว้ลงทุนซื้อปุ๋ยต่อไปครับ
แม่ชื่อนางบุญนำ บัวอิน อายุห้าสิบสามปี ปีนี้แม่กู้ตัง กขคจมาสามหมื่นบาท แม่ไปลงทุนหมุนเวียนปลูกไอ้เงาะปลูกลำไย แล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็เป็นหน่วยแล้วเนาะ เก็บขาย มีเงินหมุนเวียนซื้อปุ๋ยอย่างไปหมุนเวียนไว้ครั้งต่อไปเนาะ ทำพออยู่พอกินเนาะ
ผมนายศิลป์แหวนหลวงครับ อายุ หกสิบเจ็ด ปี ทำอาชีพเกษตรกร ทำสวน เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา โครงการต่อไปก็จะมีการเลี้ยงหมู ปีนี้ก็กู้เงินไปสองหมื่นครับก็อันนี้มาลงทุนเนี่ยรายได้ก็ปีปีหนึ่งก็พอพยุงอยู่ได้ครับก็พอครอบครัวนี่มีความสุข มีอยู่มีกินครับ
ผมชื่อนายประสงค์สิทธิกันอายุหกสิบสามปี ปีนี้ปอกู้ตังไปสองหมื่นอ่าซื้อกายางซื้อปุ๋ยซื้อน้ำยาก็รู้สึกว่าดีขึ้นมามีมีเงินมากู้ช่วยเหลือพ่องพออยู่พอกิน
ผมนายทนนายเอ้ยอายุห้าสิบห้าปี ปีนี้ได้กู้ยืมเงินไปหนึ่งหมื่นบาทครับ เพื่อไปลงทุนซื้อกายางและน้ำยาปรับพื้นที่เดี๋ยวจากนั้นก็ไว้ซื้อปุ๋ยครับ แล้วก็หลังจากที่ได้กู้ยืมเงินตัวนี้มาก็ดีใจครับ เพราะว่าเงินทุนมันบ่พอครับทำให้ชีวิตที่ผมที่ว่าบ่มีเงินทุนหลายก็ดีขึ้นครับตังจากยางนี่ผมเลยเอาเก็บไว้เพื่อจะไว้ลงทุนไปข้างหน้าครับ การที่ได้ขายยางนะครับ ก็ได้กู้ยืมเงินนั่นน่ะเอาไปส่งคืนเปิ้นนะครับ แล้วก็วันข้างหน้าน่ะเขามีก็ไปยืมเปิ้นมาต่อครับ เอาไปใจในครัวเรือนของเก็บไว้ของครับ
ปัจจัยที่ทำให้การดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ ประสบผลสำเร็จ หนึ่ง คณะกรรมการกองทุน กขคจ หมู่บ้าน มีการบริหารงานอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ ดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาล สอง คณะกรรมการกองทุน กขคจ หมู่บ้าน พิจารณาอนุมัติเงินยืมให้ครัวเรือนเป้าหมาย พิจารณาตามลำดับตามทะเบียนบัญชีครัวเรือนเป้าหมาย สาม การมีส่วนร่วมขององค์กรประชาชน และประชาชนหมู่บ้านเป้าหมาย ในการร่วมคิดร่วมตัดสินใจ ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ และร่วมรับผลประโยชน์ ครัวเรือนมีวินัยทางการเงิน ครัวเรือนนำเงินยืมไปใช้ประกอบอาชีพตามโครงการที่เสนอขอยืม ผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง สามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในชุมชนได้ มีกฎกติกาของหมู่บ้าน เพื่อทำให้ชุมชนมีความเป็นอยู่ดีสงบสุข ประชาชนมีความรักความสามัคคีเอื้ออารีต่อกัน และประชาชนมีความขยันอดทนในการประกอบอาชีพ
ขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดน่านที่ได้มีโครงการกขคจมาสนับสนุนหมู่บ้าน จึงทำให้ความเป็นอยู่ของชุมชนให้ดีขึ้น ชุมชนมีความเข้มแข็งพอเพียงและยั่งยืนครับ